สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านและท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ แสงแดดเปรี้ยงๆนะคะ เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ พัฒนาทางด้านหน้าองค์ปู่นะคะ แต่วันนี้ก็มี FC นะคะเนาะ เพิ่นเดินทางมาไกลแสนไกลนะคะ มากราบไหว้ขอพรองค์ปู่ปาริจิตนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ศาลาองค์ปู่จำลองนะคะ กราบพระอยู่เพราะว่าแดดร้อนมากค่ะ ส่วนดอกไม้ก็บานสะพรั่งสวยงามมากเลยนะคะ สวยมากๆเลย เมื่อวานนี้เห็ดสวยนะคะ แต่วันนี้ร่วงโรยแล้วนะคะ โดนน้ำฝนเนาะ เห็ดออกเช้าบานเย็นนะคะ แก่ไวด้วยนะคะ ออกยามมื้อเช้าเฒ่ายามมื้อแลงค่ะ เห็ดอายุสั้นเนาะ ยิ่งโดนน้ำฝนนะคะ ก็เน่าสลายกลายเป็นดินไปเลยนะคะ มาดูทางนี้นะคะ โอ้โห จะเสร็จแล้ว มีพ่อฟื้นนะคะ ช่วยช่างนะคะ โอ้โห คงจะปูเสร็จก่อนเที่ยงแน่ๆเลยค่ะ ฝีมือประณีตนะคะ พิถีพิถันนะคะ ทำอย่างละเอียดละออนะคะ อันนี้คือหินเกล็ดหรือเปล่านะคะ เอามาใส่ตรงทางนี้เนาะ ปูนี้เสร็จก็จะปูอันนี้ต่อนะคะ จะปูอันนี้ต่อ ส่วนพื้นค่อยปูทีหลังนะคะ
วางใส่ วางใส่
ก็จะผสมปูนกาวนะคะ
ลางอันมันตะแคง
ลุงช่างบอกว่า ปูนกาวไม่ต้องประหยัด อัดเต็มที่เลยนะคะ เอาแบบมั่นคงถาวรนะคะ
งานละเอียด นั่นก็เล่าเลย เล่านั่นแหละ ติดเอาแล้วก็ได้ กวยอุ่นกวยเนี่ย กวยนี่
โอ้โห ไปกินน้ำต้อนรับ FC กลับมา เพื่อนๆหายหมดนะคะ เนื่องจากว่าเขาทำกันสำเร็จแล้วนะคะ นี่ โอ้โห เขาทำสำเร็จแล้วนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะเสร็จไวภายใน8 นาทีนะคะสุดยอดนะคะเนาะ โอ้โห ค่ะ ไอติมโอ้ ฮะ อ๋อก็ขายได้ค่ะเอาไปขายดู อันเท่าไหร่ อ๋อนี่มาจอดนี่ค่ะ ไอติมมาขายนะคะพ่อค้าขายไอติมคนใหม่นะคะเพราะว่าไม่เคยเห็นเนาะ ดูสิมีไอติมอะไรบ้าง ไปเอาไปให้ช่างเลยจ้ะเดี๋ยวจะซื้อให้ อุ๊บเอากระเป๋าก่อน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยมาหว่านดอกไม้เนาะ พระแม่ธรณีนะคะ ไม่มีใครสวยเท่าพระแม่ธรณีแล้วนะคะ
มีเงินจากบาท
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวจ่ายให้ เอาเลยพ่อ เอาเลยค่ะเดี๋ยวจ่ายให้ค่ะ
ได้เอาสีหยัง
อุ้ย
ฮะ
ลุงช่างมาพอดีเลย
ถั่วดำบ่จ้างนะ ถั่วดำบ่จ้างนั่นไปช่างถั่วดำ ถั่วดำ โอ้คือทรงผมบู้เลย
ไปจ่ายครับ
นะแม่ดาจ่ายค่ะลุงช่างเอาเลยค่ะ
เอาถั่วดำก็ได้ครับ ขอบคุณครับ เท่าไหร่ไม่ได้
ไม้ละ10 บาทค่ะ
เท่าไหร่สั่งทั้งหมดกี่ไม้
ไม่เดี๋ยวหนูจ่ายค่ะลุง
โอเค
เอาไปให้นั่นเด้อนะสร้างเพิ่นเอาถั่วดำ
ช่างก็เอาถั่วดำนะคะ
หูจักอยู่บ่อันถั่วดำ
มีทุเรียนไหมคะ เอาทุเรียนค่ะค่ะโอ้โห
ถั่วดำ
ไม้ละ10 บาทหากินยากนะคะไอศครีมแบบนี้
ใครเอาน้ำอะไรบ้าง
ก็เขาไปกันหมดแล้วค่ะเขาเสร็จแล้ว
ถั่วดำ
เสร็จก็กินน้ำไง
ค่ะ
โอ้นี่ไงนี่หมดเลย
โอ้พ่อค้าคนนี้
ขอบคุณครับ
ล้อหล่อนะคะ เป็นพ่อค้าใหม่บ่คะ เพิ่งเคยเห็น ไม่เคยเห็นมาขายไอติมทางนี้เลย
ไม่แต่ตรงนี้แหละ แต่เก่าที่อื่น
เก่าที่อื่นจะมาเพิ่งมาตรงนี้เนาะ เป็นเท่าไหร่คะ
20ครับ
40 บาทเนาะ
กินนะนี่แหละมันจะไม่อยากนอน
ค่ะ ช่างก็เร่งมือนะคะ กินไอติมเย็นๆนะคะ ช่างก็ฝีมือปานีตละเอียดละออนะคะเขาก็ ทำแบบ บรรยากาศรอบๆนะคะอุ้ยแดดร้อนมากเลยนะคะ
เดี๋ยวมาแล้วกลับบ้านตก
เมื่อวานนี่ก็ตกเนาะโจกโจกโจกเนาะ
อยู่บ้านบ่ได้ตกเลยเมื่อวาน ยัง
อยู่นี่ตกแห้งไหนแดดแบบนี้ล่ะ
ได้ที่ฝน
แดดแบบนี้ล่ะเทลงมาโจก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 เมื่อวานนี่นะ
ฝนตกแดด
เห็ดมันออก เห็ดออกอยู่ครับ
เขาไปเก็บเห็ดละโงกอยู่ไสแถวนี้นะฮะ อยู่สวนเจ้ามีเห็ดออกบ่
มันออกป้าอยู่คาครับเห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมากบ่
ครับ
อุ้ยออกไปอยู่ข้าบ่
ครับ
สวนเจ้าบ่ ให้ไปเก็บนั่นแน่บ่สิไปเก็บให้ดอก
คนอยู่บ้านเหรอครับสวนคนอยู่บ้าน
บ่เก็บเอาดอกเก็บให้
เป็นอย่างก็ได้บู
อยากไปเก็บนี่ล่ะของเคยไปเก็บ เนาะอีโพเนาะ
โอ้ยเห็ดพวกโคก พวกหมองเฮาอัน ไปวัดนะวัดป่าน่ะ มันเป็นดอนป่าเห็ดอยู่ทั้ง
เอาอะไรผมน่ะ เอาลิ้น นุ่งมาเบิด
ค่ะ เดี๋ยว
นั่นน่ะสีขาว มาใส่ครับ
เอาสีเขียวนั่นมา อากาไปดำใส่เนาะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วด้านบนนะคะ ก็ยังเหลือขอบนะคะเนาะ เขาเก็บขอบ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ